สวัสดีครับ เรามาเจาะลึกกันเรื่องใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนโลกการตลาดดิจิตอลกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือการที่ Ai เข้ามามีบทบาทสำคัญ และมันจะส่งผลต่อกลยุทธ์ SEO ที่เราเคยใช้ใช้กันมาอย่างไงบ้าง โอ้ ประโยคนี้คือใช่เลยนะครับ มันสรุปภาพทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงได้ดีมากๆ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมเกมการแข่งขันมันถึงเปลี่ยนไป จากที่เคยแย่งกันติดอันดับหนึ่งกลายมาเป็นการแข่งกันเพื่อให้ Ai เลือกเราเป็นคำตอบ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่ดูกันไปทีละสเต็ปนะครับ เริ่มตั้งแต่พฤติกรรมการค้นหาที่เปลี่ยนไป แล้วไปทำความเข้าใจกันว่า Ai มันคิดยังไง รู้จักกับกลยุทธ์ใหม่ที่เรียกว่า ASEO แล้วก็มาดูวิธีสร้างคอนเทนต์กับเรื่องเทคนิคที่จำเป็น ก่อนจะไปดูกันว่าอนาคตของการค้นหามันจะเป็นยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ต้องบอกว่ากติกาการแข่งขันที่เราเคยรู้จักกันเนี่ย มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จากเมื่อก่อนที่เราต้องเป็นเหมือนนักสืบ คอยพิมพ์คีย์เวิร์ดสั้นๆ แล้วไล่เปิดทีละเว็บเพื่อหาข้อมูลเอง ตอนนี้เราแค่คุยกับ Ai เป็นประโยคยาวๆได้เลย แล้ว Ai ก็จะไปหาข้อมูล สรุปมาให้เสร็จสรรพ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลยครับ ใช่เลยครับ เป้าหมายมันไม่ใช่แค่การติดอันดับอีกต่อไปแล้ว แต่คือการที่เราได้เป็นแหล่งข้อมูลตัวจริง ที่ Ai เลือกเอาไปใช้สร้างคำตอบ อย่างที่เราเห็นในฟีเจอร์ Ai Overviews ของ Google นั่นแหละครับ แล้วคำถามคือ เราจะทำยังไงล่ะ ให้ Ai เลือกเรา จุดเริ่มต้นเลยก็คือต้องเข้าใจก่อนว่า Ai มันมองหรืออ่าน Website ของเรายังไง คือมันไม่เหมือนบอทสมัยก่อนนะครับที่ดูแค่คีย์เวิร์ด Ai สมัยนี้ฉลาดกว่านั้นเยอะ มันจะอ่านทั้งเว็บเลย ดูตั้งแต่โครงสร้าง ดูว่าเนื้อหาของเราเนี่ยมันตอบคำถามอะไรกันแน่ แล้วมันยังดูไปถึงลิงก์ต่างๆ ภายในเว็บ เพื่อดูว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในเรื่องนั้นหรือเปล่าด้วย หลักการมันง่ายนิดเดียวเลยครับ ถ้าคนอ่านแล้ว get อ่านแล้วเข้าใจง่าย Ai ก็เข้าใจได้ง่ายเหมือนกันครับ ดังนั้นคอนเทนต์ที่ดีมีโครงสร้างชัดเจน และมีประโยชน์จริง ๆ นี่แหละคือหัวใจเลย โอเค พอเรารู้แล้วว่า Ai คิดยังไง ทีนี้ก็มาถึงส่วนของกลยุทธ์กันบ้าง ว่าเราจะปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไง ในวงการเขาจะเรียกกลยุทธ์ใหม่นี้ว่า ASEO หรือ Adaptive SEO คำว่า Adaptive นี่แหละครับ คือคีย์เวิร์ดมันคือการปรับตัว คือการสร้างเว็บของเราให้เป็นเหมือนศูนย์กลางข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากๆ ไม่ว่าอัลกอริทึมจะเปลี่ยนไปอีกกี่รอบก็ตาม ตารางนี้เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ ลองดูความแตกต่างสิครับ จากเดิมที่เราโฟกัสแค่การทำอันดับให้หน้าเพจแต่ละหน้า ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เราต้องมองภาพใหญ่ขึ้น คือการสร้างตัวเองให้เป็นเจ้าแห่งความรู้ หรือเป็น authority ในหัวข้อนั้นๆไปเลย เอาละครับ ทฤษฎีพอแล้ว มาดูภาคปฏิบัติกันดีกว่า มาเริ่มกันที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือตัวคอนเทนต์ของเรานี่แหละ Google กับ Ai เนี่ยเขามีหลักการหนึ่งที่ใช้เป็นเกณฑ์สำคัญเลย เขาเรียกว่า E E A T พูดแบบบ้านๆเลยนะครับ มันคือการพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราน่ะของจริงในเรื่องนั้นๆ มีทั้งประสบการณ์จริง ความรู้จริง เป็นที่ยอมรับ และข้อมูลก็น่าเชื่อถือครับ มันก็เลยหมายความว่าเลิกได้แล้วครับ กับการทำบทความสั้นๆ แค่ไม่กี่ร้อยคำ ถึงเวลาที่เราต้องสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น เหมือนสร้างเป็นสารานุกรม ฉบับสมบูรณ์ในเรื่องนั้นๆ ไปเลย ตอบให้ครบทุกคำถามที่คนจะสงสัย แต่ว่าคอนเทนต์ดีอย่างเดียวไม่พอนะครับ มันก็เหมือนเรามีของดี แต่เก็บไว้ในบ้านที่รกๆ หาไม่เจอ โครงสร้างทางเทคนิคของเว็บเนี่ยแหละครับ คือการจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้ Ai เข้ามาอ่าน แล้วก็เข้าใจคอนเทนต์ของเราได้ง่าย ๆ มาดูกันทีละข้อนะครับ ความเร็วเว็บสำคัญมาก ต้องโหลดเร็วปรี๊ด โครงสร้างเว็บต้องชัดเจน แล้วก็พวก Schema Markup เนี่ย ก็เหมือนเราติดป้ายบอกทางให้ Ai เลยว่า เอ๊ะ ตรงนี้เป็นคำถามนะ ตรงนี้เป็นวิธีทำนะ มันจะช่วยได้เยอะมากครับ อันนี้เป็นทิปสำหรับสาย Advanced เลยนะครับ ตอนนี้มันเริ่มมีเทคนิคใหม่ที่เรียกว่า llms.txt นึกภาพมันเหมือนไฟล์ robots.txt ที่เราใช้คุยกับบอทของ Google เลยครับ แต่นี้เราใช้คุยกับบอทของ Ai โดยตรงเลย เราสามารถบอกมันได้ว่า เฮ้ มาอ่านตรงนี้เยอะๆนะสำคัญ หรือตรงนี้ไม่ต้องอ่านก็ได้ เป็นการไกด์ Ai ไปในตัว แล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันจะกระทบกับธุรกิจเรายังไง อนาคตของการค้นหา มันกำลังจะพาเราไปทางไหนกันแน่ และนี่คือคำถามที่ผมว่าเจ้าของธุรกิจทุกคนกังวล อ้าว ถ้า Ai มันตอบคำถามให้คนหมดแล้วอะแล้วใครจะเข้าเว็บเราล่ะ traffic จะหายหมดไหม คำตอบก็คือ ปริมาณอาจจะลดลง อันนี้จริงครับ แต่คนที่คลิกเข้ามาเนี่ย จะเป็นคนที่มีคุณภาพสูงขึ้นมากๆ มันเหมือน Ai ช่วยกรองคนที่ไม่ใช่ลูกค้าออกไปให้ แล้วส่งมาแต่คนที่สนใจจริง ๆ ซึ่งดีกว่าไม่ใช่หรอครับ ประโยคนี้คมมากครับ Google คือนักเก็บข้อมูลที่เร็ว แต่ Ai คือนักเลือกข้อมูลที่ฉลาด เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ หน้าที่ของเราก็คือทำข้อมูลของเราให้มันดีพอให้ Ai เลือก ต้องทั้งชัดเจนถูกต้องและมีคุณค่าจริง ๆ เพราะฉะนั้นแทนที่จะมัวแต่วิ่งไล่ตามอัลกอริทึมที่เปลี่ยนตลอดเวลาทำไมเราไม่เปลี่ยนมาโฟกัสที่การสร้างคลังความรู้ที่ดีที่สุดในสายงานของเราล่ะครับ เพราะนี่คือกลยุทธ์เดียวเลยที่จะทำให้เราไปต่อได้ในระยะยาว คำถามสุดท้ายก็คือ เราพร้อมหรือยังที่จะเป็นคำตอบที่ Ai เลือก